สบายดีพี่น้องสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อมื้อนี้มาพบกับสองสาวตีสาวอาทีมงานอินดี้คือเก่าเนาะพี่น้อง คลิปต่อกับคลิปที่เฮาไปหาเฮ็ดหาหน่อไม้อีกแล้วพี่น้องเห็นได้ซ้ำนี่เฮาสิคลิปนี้เป็นคลิปที่เฮาแกงเนาะพี่น้องสิแกงหน่อไม้ใส่เฮ็ดเพราะว่าเฮาไหลหน่อยหนึงแกงหน่อไม้อีกเด้อพี่น้องเอ้ย อีกเด้อไปหา3-4คนเนาะพี่น้องได้ซ้ำนี่ <laughs> 3คน
บ่ได้
สิมาเปิดคลิปแกงหน่อไม้ตอบปอกหน่อไม้ให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องกินแกงหน่อไม้ตลอดดอกขอบคุณ <laughs> กินแกงหน่อไม้กินตำกระปุนแต่ยังปอกหน่อไม้อยู่
สวัสดีพี่น้อง
หน่อไม้เฮากะไหลพ่อแกงเนาะ
เล็กแกงอยู่
พ่อแกงได้ซ้ำ ป้าสาสบายนอนทักอันนั้น <laughs> แต่เก่าเขาจะนั่งทักลูกวงนอนทัก
นั่งจะได้ก็นั่งเบิดมือ
เจ็บแอว
นั่งแต่เสาเฮ็ดเลาะกันจนได้เอาเฮ็ด หน่อยหนึ่งเดี๋ยวจนเดี๋ยวจนงานซอง
เช้าตีไปล้างไผ่พี่น้องล้างไผ่ไปนะ ต้มน้ำไม้ให้เด้อพี่น้อง นี่เนาะเฮ็ดเนาะ เกือบบ่ได้ซ้ำนี่เนาะป้าแต๋ว
ฮะ
เกือบบ่ได้ซ้ำนี่วะ ก็พออ้ออยู่ หา60ผลได้เด้อซ้ำนี่ค่ะ กำลังปองน้ำไม้เนาะพี่น้อง
เอามื่อหน้าที่ อันนี้ค่ะมันทะเล
กูออกแล้วว่าให้แบ้เอา สติมาซอยจักเลยเนาะพี่น้องไว้ได้ให้หิวเขา
สบายดีพี่น้องวันนี้ต่อคลิปแกงหน่อไม้เฮาเนาะวันนี้ หอนได้แดดก็ผู้แดด
กินแกงหน่อไม้
เดี๋ยวสิจักหน่อไม้แกง
ยามเพลพี่น้องเอ้ย เฮากะไหลแต่คลิปแกงหน่อไม้คลิปเขาป่า
โอ้ ที่2 โมงแล้วบ่ พอดีเด็กกินมาเนี่ยเสร็จ
นะ
สิจัก
จักดิ
จักกินเลยแล้วนี่
จักเลย
มันก็นอนทากินแกงหน่อไม้อยู่ ใส่บะหมี่ตัวนั้นนะใส่บะหมี่กันแดดนี่นะเอาพอ เดี๋ยวมาพอเจ้าฮะ เออเนี่ย
สามจัก
กูไปอ่านคอมเมนต์
อ่านอยู่บ่คอมเมนต์
โอ้ยอ่านนะจ้าสาว แล้วมันจะกูไปต่อ
แกงหน่อไม้แซ่บๆมื้อนี้ เกิดกระตูดมัน
ซับไปเลยเอ๊ะเห็นไหมเขาเหียนะฮะน้อยๆเลย
หน่อไม้ก็อึดก็อยากเนาะ หน่อไม้ก็บ่เกิดพอสิไปเอามาต้มกินต้ม
แม่
อะไร
อยู่นะเด้อนะ ต้มเสิร์กินกับป่น ตำป่นกระปูแล้วก็ต้มเสิร์หน่อไม้
แกง
อีเมอูป่นกบกินเองมึงเช้านี่
พอจะแกงใส่กระปูน้ำนั่นดิ แซ่บๆด้วย
แซ่บอาหารแกงใส่กระปูแซ่บๆอ่ะ
ใส่กระปู
แกงหน่อไม้ใส่กระปูพี่น้องเอ้ย
มาจากหน่อไม้เราจะไปแกงพี่น้อง เอาไปต้มต้มให้มันจืดเนาะ ล้างหน่อไม้เนาะแต่ยังไม่จืด จืดแต่จะมาแกง แกงหน่อไม้กินเพลพี่น้องเอ้ยเบิดเท่านั้นแกงซุ่มกัน มาเอียงพอแกงหน่อไม้บ้านเฮาเนาะ ก็ แซ่บ
พี่น้องอีเมไปหาเฮ็ดหลายๆเติบ ตัวนี้เสียจังไดแม่
อันนี้ดีกว่าป่น
อีเมไปหาเฮ็ดเต้ลึกๆพี่น้องเอ้ย
อันนี้ดีกว่าป่นนะพี่น้องเอ้ย คนมันหลายเบิดบ้าน
เฮ็ดสิขัวปน คนไปหาเบิดบานพี่น้องเอ้ยหลายผู้ละกระตากระตาเฮ็ดปัวแบบนี้เด้อพี่น้องอีเมไหลน้อยหนึ่ง พี่น้องหลังจากเข้าไปแบ่ให้พี่น้องเบิ่งเฮ็ดที่อีเมไปหาเนาะเราไปเต้ลึกๆอะไรพอกินนะกะสิมาเก็บเอายานางไปแกงหน่อไม้เด้อพี่น้อง
เก็บยานางแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้อีกแล้วแกงหน่อไม้งบ0
นั่นก็น้อย
บาทอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เก็บซึ่งแบบ
ยานางกับกุ๊กเขาเองเนาะ แล้วจะไปเก็บผักขาอีกแล้วนี่ <laughs> ผู้สาวผักขา
ผักขาเจ็บหัวหมดเลย ว่าให้มาเดียดแต่เด้
พี่น้องบักมีสาวตีบลกลก
มันบกแต่หมากบ่งาม
หมากลกอยู่เนาะพี่น้องแต่มันบ่งามหักช้าที่ตีบซื้อพุยซื้อยามาใส่นี่ก็กินได้นี่เนาะพี่น้อง
ธรรมศาสตร์
กินธรรมศาสตร์ดีสุดเนาะ หมากบ่อยากงามปานใดเด้อพี่น้องแต่ว่ามันลกดีอยู่ นี่ก็คือสวนเนาะพี่น้องเฮือนนะเฮือนเอื้อยเฮือนแม่เฒ่านะพี่น้องแต่ว่าเอื้อยมาอยู่นะแต่ว่าตอนนี้เอื้อยไปไทยแล้ว บริเวณเฮือนบริเวณสวนสาวตีบเนาะพี่น้อง มีทุกกกหมากม่วงหมาก พี่น้องสะอาดเจองูเห่าของยาเนี่ยโอ้ยมันเหี่ยวคอใส่พี่น้องเลยตกง่ายมา ไปได้พอเห็น
มือว่าตั้งแต่อันนั้นแล้วมันต้องสะอาดมาแต่เด็ก
พี่น้อง
เพราะว่ามือหา
กำลังสิใส่
สัตว์
ยานาง
น้ำข้าวเบื่อ
เออน้ำข้าวเบื่อนี่ได้เฮ็ดนะ หลายเติบได้เด้อ บอกหายหน่อยบอกใหญ่แต่ว่าอ่อน บัดเทนี้บอกกระปูหันตัวเดียวหั่นบ่
ดูซ้ำตูค่ะ
เออกระปูตัวเดียว
พี่เกียร์ไปเอายานะทางนี้ให้เราบ่
ไม่ทำเผาได้มาเลยปะแตว
ได้บ่มีเขา
จักแล้วบอกขอยางไปเบิ่งก็ได้อยู่
จะไปเอา
พี่น้องเขาใส่เฮ็ดแล้วใส่เฮ็ดแต่ก็สิงำพามันใบเนาะ
น่ากินมากเลย
นะสิขวดมัน
ของกินที่เฮาบ่กินบ่เบื่อเนาะ ก็คือแกงหน่อไม้แต่กินได้ตลอดเวลา24ชั่วโมง
นี่ได้ก็เสร็จ อยู่แล้วก็สิเอาผ้ากระแยงลงบัดตอนท้าย
แกงหน่อไม้ยามเพลพี่น้องเอ้ย ยามใดก็บ่แซ่บเท่ายามเพลเนาะ อัดผ้าในกระโปรงเรียบ สาดหอมตีเว้ย
ป้ากระปูนาเนาะ
หอมอีนี่คือแกงหน่อไม้ยามหน้า
แกงหน่อไม้ใส่กระปูนา
คักๆพี่น้องแซ่บๆนัวๆกับเห็ดเพาะ เห็ดเพาะกันหยาดกันอีกได้นี่พี่น้อง <laughs> กินข้าวบ่ได้หยาดแต่เห็ดเพาะกัน น้ำลายแตก
จ้องสวยซะเนาะแล้วนึงมาสตีกัน
แม่นจะหน่อยบ่วงสิตีกันต้องแต่งตั้งตั้ง แกงหน่อไม้ซีมือสตีพี่น้องเอ้ยบ่มีไผถอดแล้ว แซ่บสุดใจ อนามัยถูกดื่ม <laughs> อร่อยถูกใจอนามัยถูกดื่ม ก็บ่ได้ดื่มหรอกพี่น้อง ตีบ
มันมีหยังเสียไปกว่านี้เนาะ
มาเด้อพี่น้องกินน้ำกันเด้อแกงหน่อไม้น้ำกันยั่วๆ
อีอู้เด้ตักไปบ่ได้จะมากินอยู่นี่
จักกับละบ่สู้สิลูก
น่ารอดวะฮะ
เอ้ย ก็ยากแล้วเด้อตีบ
เอา ไป
ว้าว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 ตีบเอาปลาคามันนะตีบ มาเด้อพี่น้องผู้น่ากินอีดีพี่น้องเอ้ยซุ่มๆให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆมันแซ่บส่ำใด
อ้าว
วาลีพี่น้อง
อ๋อแล้วกินข้าวสิ
มาได้กินข้าว
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อแกงหน่อไม้ยามเพล
แกงหน่อไม้คือเก่าอ่ะ
แกงหน่อไม้ก็แมงวันคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ
กินแกงหน่อไม้
มาเด้อไปอูละดุกไปไหน
มามามากินกิน
อยู่แล้วบ่กินมาบ่ไปตักไปให้ได้ตี
เราบ่รู้
มาเด้อพี่น้องสวัสดี
ไปน้องกินกิน
มาตีจ้ะมือก่อน
กินเด้อขอจิจื้อ
คือหวานใช่ไหมเป็นหวานว่าตายได้นี่นะ
เออเป็นงอเบิดปุกหนึ่ง
ควรอยู่หรอก
ป้าก็จะเสียไว้แกงมายามเพล
หวานเยอะ
ยังหวานก็ได้แต่
แบบนะ
มันบ่ตอมแล้วมันเหาะ
เออจะได้กินงามกับปู
เอาหน่อยนะ
เอียง
มารับเลย
ตาตัวเด้เบิดจุอันเลย
นี่เอาแต่บ้านลูก
มันอยู่บ้านไหนบ่
ป้าแกงใหม่แซ่บๆแต่สภาพว่ามาสัมบ่
เราเบิ่งโทรศัพท์
อายุใส่
นอนเพื่อน
แซ่บบ่อาโป
แซ่บเบิดซีมืออีกเปิดหาดขายกับเขา
อย่าโศกบ่เทิงดอกเด้ซีมื้อข่อย แกงหน่อไม้แซ่บสุดนะโป
มามามานั่งกินค่ะคือหัน
เออ
ค่ะ
นี่อู้เลยบ่ลูกมากินน้ำกัน
โอ้แม่อูเพื่อน
แล้วก็ท่านอิ่ม
รักไปละเอา
ก็เครื่องหนึ่งแล้วเนาะอันพนันเต็มร้อย
ไม่เคยกินผักเวทหรอปะ
มาเลยตะกอง
คือส่งสกายมาทางนี้ครับ22อีกนะ
ชี้มือ
72คือกันอีกนะ
แซ่บ
มาพักอันนี้
เขาตัง
พักจัง
ผักสังพี่น้องเอ้ย
เขาตัง
หอมเขากัน ผักสัง
เอาพักแวนมาก
เอาบริกินมันเหี่ยวเบิด มีใบตองห่อเนาะ
แม่น เอาไปได้ห่อไว้
จับใส่กระตาด้วย
เด็กหน่อยสองตัวนี่เขายังกินนั้นยามกระปูอยู่
โอ้ต้องเห็นอีกแล้ว
นี่พ่นมาเด้อ นี่
เอาเลยพี่น้องโอ้ยลวกปากประจัก
คำนี้ป่อนพี่น้องป่อนสตีฟเอง
ลวกปาก เงินปะ
โอ้ยไว้ตัก
ทำไมเพื่อนจะ
นะ มีกระปักบงอีกว่า
อืมจะ
เข้ากันได้พี่น้องเอ้ยกินกับผักบง เข้ากันอยู่บ่เขาบ่เคยจักเทื่อได้กินกับผักบง
แซ่บๆนะคะ
กันบ่
ป้าอาโปสิกินดุกโดด
โอ้มีคนตื่มเฮ็ดพอให้อีกพี่น้องฉันสิกินดุกโดดเนาะ
เอาสองไปยังนี่ นี่อันหนึ่ง
เนาะ
เพชรขึ้นหูบ่จัก เพชรบาปู
เจอ
กินมาเจอกินได้ยาน
คนสิขึ้นผู้ดัง
กินมักพริกล้อเนาะเนี่ย เพชรเพชรหอนๆใส่กันน้ำตาแตกเลย
แม่น
แซ่บๆพี่น้องมาเด้อ
เออลูกนะ
เริ่มสิเบิดเลยเนาะ
กินแกงทำไมพี่น้องเอ้ย
เจ็บแห้งอยู่นะเจ็บแห้ง
กินย่ำไรเบิดย่ำนัดเนาะข้าวแกงหน่อไม้
กินข้าวลายกินข้าวแสบกินแกงไหมของแสบมากินได้
แม่น
ไปตักมาเรียบร้อย
อ๋อไปตักมาอีกเด้อ ไปหาใหม่เด้อ
โอ้มาเด้อแม่โอ้
แกงหน่อไม้มันเปลืองข้าว
มากินแกงหน่อไม้ มานอนได้แท้ <laughs> กินยาเฮียงพอได้เฮียงเนาะเนาะ
<laughs> พี่น้องอิ่มแล้ววันนี้
แล้วอิ่มอยู่บ่
นั่งเลย
อ๋อจะนัดกินได้อีดี
อย่างแตะสุดยอดที่มือสติ
แล้วพี่น้องคลิปนี้ก็สิจบไปเพียงเท่านี้เด้อ
ขอบคุณพี่น้องขอบคุณ FC
มีสองถ้วย
แมน
เด้อติดตามรับชมพวกเรา
เสือเนาะ
ผิดพลาดประการใดกะ คอมเมนต์ตีส้มไลค์เนาะพี่น้องเตือนได้พวกเราก็สิปรับปรุง
แมน
แบบว่าตัวใดมันบ่คือเนาะ
ว่ากันคลิปหน้าเนาะ แมน
พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อ
บ๊ายบายเจ้านัท
บ๊ายบายแน่ดอก
เบิดแต่ได้พี่น้า
เออบ๊ายบาย
บ๊ายบาย